กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เพิ่งไปจ่ายค่าน้ำประปา ที่สลกบาทมานะ พอกลับมาถึงบ้าน ก็หิวหิวหิว พอดีว่า เสด็จแม่ห่อข้าวให้นะก็จะมากินข้าวแล้วนะ โอเคไหมคะนะ มาดูกินข้าวกัน หิวแล้วนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะเสด็จแม่ก็ อันนี้เนาะ ก็ห่อข้าวให้ตั้งแต่ไป เอ เขาเรียกไปอะไรหรือ ไปหาคุณหมอนะ เด็ดแม่ก็อันนี้ให้นะ โอเคค่อยก็มีไอ้พันนี้อยู่ โอ้ยนั่งก่อนพี่น้องเมื่อย ขับรถเนาะ เดี๋ยวเขาจะปรับนะ ต้องรีบไปจ่าย ค่าน้ำประปา ต้องวิ่งไปจ่ายนู่นเน่สลกบาทนู่นเน่